สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีนี่วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆนี่มาดู ก่อนอื่นก็จะมาดูก็ข้อขอบคุณข้อขอบคุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยเนาะนี่ที่อุดหนุนบอนซี่ป้าอ้อยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนซี่ที่ป้าอ้อย ที่บางคนถามป้าอ้อยป้าอ้อยโคบอนเยอะจังอืมก็เยอะก็สะสมนี่จะให้ดูอันนี้ซื้อมาได้ประมาณหนึ่งเดือน อันนี้มีนามว่าอุซ่ามณีเนี่ยเพื่อนๆซื้อมานี่ก็คือฝ่ามือเนาะเนี่ยให้ดู บอนซี่ที่ป้าอ้อยซื้อมาก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ใช่ว่านั้นก็ซื้อเข้าบ้าง แต่ถ้าซื้อกระถางใหญ่เลยก็คือไม่มีตังค์เพื่อนๆต้องเอากระถางเล็ก อันนี้ป้าอ้อยได้มาในนามอุซ่ามณีซื้อมาที่กระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทหนึ่งร้อยแปดสิบนี่นะ อันนี้ก็ร่วงพ่อพูนร่วงพ่อพูนก็ซื้อมาในในในกระถางนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบเห็นป่ะบอนซี่แต่ละอย่างราคาก็ไม่เหมือนกันเนาะร้อยแปดสิบเหมือนกันมีค่าขนส่งที่เจ็ดสิบบาทเท่าป้าอ้อยเหมือนกันจ้ะเนี่ย อันนี้ซื้อมาได้หนึ่งเดือนแล้วป้าอ้อยมาเลี้ยงป้าอ้อยก็เลยว่าจะเอามาเปลี่ยนกระถางอันนี้เนาะที่ป้าอ้อยซื้อมาก็พาเพื่อนๆมาดูเนี่ยป้าอ้อยก็สะสมเหมือนกันจ้ะ ไม่ใช่เพื่อนๆหรอกอันนี้อุซ่ามณีอันนี้หลวงพ่อพูน อ่าเดี๋ยวนั่นแหละ อืมก็ต้องมีให้ข้องมันต้องมีจะมาเลี้ยงอยู่แต่ห้องเห่านักคลาสอยู่ไงล่ะเพื่อนๆ <laughs> ขยายปีหน้านั่นแหละคงจะได้มีขยายพันธุ์ แล้วนี่อันนี้คือนางกากนาซูนที่บอยบอกจะมาอ้วนเพื่อนนี่น่าจะเลี้ยงมันประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนเพื่อนๆเนี่ย อันนี้คือนางกากนาซูนที่สร้างมาตอนนั้น แล้วก็อันนี้ก็ที่ป้าอ้อยบอกว่ามันแพงเนี่ย ที่เอาไปท่ามคนค่ายเขานั่นแหละเนี่ยก็คือเจ้าเดียวกันนี้แหละป้าอ้อยก็จะเนี่ยอุดหนุนน้องนี่ประจำเลยจะจะไม่เปลี่ยนเลยนี่ก็คือนางกากนาซูนเหมือนกัน แต่ต้นนี้มันไม่ใช้นะเพราะว่าป้าอ้อยเปลี่ยนดินไปมันมาขึ้นอยู่กับข้าวเนี่ย เนี่ยมันมีซ่องต้นเนี่ยให้ปะใบเหมือนกัน ตอนนี้ก็เลี้ยงมานะจะประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนตอนป้าอ้อยเอฟมาก็นั่นแหละมันจะเล็กกว่าอุซ่ามณีอีกนะจ๊ะเนี่ยก็เอฟมาที่ต้นละหนึ่งร้อยประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดสิบข้องข้องน้องเนี่ย เอฟมาทั้งหมดสามต้น เอามารวมกันตอนนั้นก็กะว่าเออเลี้ยงสักสี่เดือนมันจะย่ายเพื่อนมันไม่ได้ย่ายอย่างที่คิดนะจ๊ะ <laughs> เนี่ยน่าจะแปดเดือนป้าอ้อยก็เลยจะจะพาเพื่อนๆมาดูว่าเข้าเข้ามีหัวไหมเนาะอันนี้แพร่งป้าอ้อยท่ามเขาแล้ว ตอนนี้อ่าน้องตอนแรกบอกปะเออพี่ถ้าไม่งั้นก็เป็นเท้าสัตลุงแต่นี้ป้าอ้อยก็บอกไม่นะเพราะว่า พี่พี่ไม่เคยสร้างเท้าสัตลุงถ้าเท้าสัตลุงก้านก็จะดำถ้าไม่งั้นก็เป็นนางกากนาซุ่นแล้วพี่แต่มันแพงเพราะข้างลูกก็มีเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันแพง มาเดี๋ยวเรามาลือ อ้าวแล้วอีกต้นหนึ่งก็ไม่พูดถึงไม่ได้ อันนี้ก็คือมังกรทองมังกรทองก็ซื้อมาหนึ่งต้นในราคาก็หนึ่งร้อย ก็จะหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ใช่อ่ะ เออใช่มั้งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมั้งแต่ตอนซื้อซื้อมาต้นเดียวเพื่อนๆแล้วแต่เนี้ยมันผ่าลูกผ่าเต้ามาไม่รู้มันยุบแล้วโพ่หรือยังไง ป้าอ้อยทิ้งไปเลยไม่เคยดูเลยนี่แหละซื้อข้องหนองนี้แหละเหมือนกันเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ยเข้าก็ขึ้นมา ป้าอ้อยก็เลยว่าเออเดี๋ยวเอาเอาเขาออกมาดีกว่าพอป้าอ้อยพอดีก็ทำส่วนย้ายย้ายส่วนของตัวเองเนาะออกไป อีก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 หนึ่งห้องเห็นไหมจ๊ะ อึ๊บนี่ให้มันเห็นพุงป้าอ้อยด้วยจะได้เออเพื่อนๆจะได้เห็น ชัดๆบางคนเรียกพี่ก็ได้นะไม่ต้องเรียก <laughs> เพราะว่าพี่อ้อยอายุสี่สิบห้าเนี่ยวันที่แปดกันยา ครบสี่สิบห้าเต็มจ้ะสี่สิบห้าหรือสี่สิบหกก็ไม่รู้เกิดซ่องสู้นะจ๊ะเออนั่นแหละ มีบางคนที่รู้ก็เรียกพี่อ้อย <laughs> บางคนก็เรียกน้องอ้อยเออเอาเอาที่สะดวก ก็มันตั้งชื่อมาแบบนี้แล้วเนาะเอาเรียกป้าอ้อยเรียกอะไรก็ได้ไม่ว่ากันบางทีเดียว ไอ้นี้โล่งนี่เรามาดูกันเนาะว่ามันจะมีหัวมีลูกเนี่ย นี่มันขึ้นมาเยอะมากเลยนะ อ้อยก็ไม่รู้มันมีหัวของมันเองหรือไงก็ไม่ได้ดูแล้วก็เลี้ยงพอขยับเปลี่ยนกระทั่งเลยก็มันไม่ไปเนื้อร้องใต้นี่ดินเก้าเขายังอยู่เลย ป้าอ้อยก็ไม่ได้หรือไม่ได้ล้างรากไงตอนเปลี่ยนอะ เพียงแค่ขยับกระทั่งก็ย้ายแล้วก็ไอ้นี้เลย แล้วมันก็มีลูกมีเต้าขึ้นมาเป็นน้ำเป็นเนื้อเป็นอย่างเงี้ย นี่ นี่ไงเห็นปะเขามีหัวเพื่อนๆก็ต้องแปดเดือนเลยเนี่ยป้าอ้อยบอกว่าไอ้คำว่าหัวบอนน่ะ นี่ตูดเน่าด้วยซ้ำไป หัวบอนน่ะไม่จำเป็นต้องใหญ่หัวมีประสิทธิภาพให้ไหมหัวเล็กเนี่ยก็มีตั้งสามนออ๋อไอ้ต้นสูงนี่คือแม่ เล็กๆนี่คือลูกนี่เพื่อนๆนี่เห็นปะจ๊ะ อันนี้คือนางกากนาซูนแพงมาเดี๋ยวเรามาดูไอ้ที่มันไม่แพง ห้องแถ มาวันเดียวกัน มาลังเดียวกัน เนี่ยเลี้ยงมาน่าจะเจ็ดแปดเดือนแล้วแหละตั้งแต่ปีกายแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าปีที่แล้วนั่นแหละถ้าจำไม่ผิด ได้แต่ยายอันนี้เขายังเดียว อืมโอ้โห โอ้เพื่อนๆไม่ก็บอกเลยไม่เคยรื้อไอ้นี่ จริงๆแหละนี่ไงหัวแม่อันนี้มันคือนอจ้ะหัวแม่อยู่นี้เห็นไหม ไม่เคยรื้อเขาเลยนี่เพื่อนๆเห็นป่ะนี่ อันนี้คือนอกนะจ๊ะอันนี้คือหัวแม่อุ้ยในในรื้อแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะเอามาแยก จะขยายพันธุ์เลยจ้ะนี่นางกากนาสู้นี่ได้แล้ว เออป้าอ้อยก็ว่ามันเลี้ยงไม่โตไม่โตมันเข้าคงยากจะเกิดนั่นแหละเนาะแต่เออไม่เคยดูไงยายกระทั่งอย่างเดียวตอนยายไม่ได้ล้างรากจ้ะพูดได้เลย ว่าไม่ได้ล้างราก ป้าอ้อยก็ทำไมบอนกูไม่โต เนี่ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ยังไงก็ลองเอามาดูเด้อ เนี่ยดินก้าวเขาอย่างเนียวเปรี้ยวเลี้ยว <laughs> ก็ย้ายกระถางป้าอ้อยก็นั่นแหละก็จับก็ใส่ย้ายแค่นั้นเองไม่ได้ล้างเขานี่ ขี้เกียจไม่ได้ขี้เกียจหรอกก็เห็นต้นมันเล็กกลัวมันจะตายนี่อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้น่าจะเป็น ไม่กวนอิมก็ชายชนนี่ นี่อันนี้คือนออันนี้คือต้นแม่นี่มันมีซ่องต้นนี่นอมีหัวนะจ๊ะนี่หัวเท่านี้ก็นี่สามารถขยายพันธุ์ได้นะ ไม่จำเป็นต้องใหญ่เพราะว่าอะไรเพราะว่าอ้าวก็จะแปดเดือนแล้วมั้งเจ็ดแปดเดือนนะ นี่มันก็จะไอ้นี้แหละนี่เพื่อนๆมันก็ปีแล้วนะจ๊ะนี่ให้ปลามีนอด้วย พอดีเดี๋ยวป้าอ้อยจะเอามาแยกนี่นางกากนาซูนของเราแล้วนี่ มาดูมังกรทอง นี่มังกรทองเดี๋ยวจะให้ดูป้ายนี่ลุงก็ปักซะเยอะเหลือเกิน ซื้อตอนซื้อซื้อมาต้นเดียวยังห้าพระพรตไม่เจอเลย ไม่รู้ว่าพระพรตป้าอ้อยไปค่ายเป็นไอ้นี้ไปหมดหรือมั้ง พระพรตนี่ย่างนึงนะมันจะแดงๆค่ายเป็นไอ้นี้ไปหมดเลยโอ้โหนี่ดินเข้ายังเหนียวอยู่เห็นปะมังกรทอง เอฟบอลต้นเล็กก็เอฟใช่ไหมไม่ใช่ว่าจะเอฟแต่ต้นใหญ่ค่ายบอลต้นใหญ่แต่เอฟต้นเล็กมาเลี้ยงนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเนี่ยเช่นเนี่ยอันนี้ก็มีหนุมานคลองเมือง ที่ป้าอ้อยเนี่ยเอฟมันรุ่นนี้แหละเลี้ยงแต่หนุมานคลองเมืองมันโตไง ตอนเอฟมาก็ร้อยร้อยเจ็ดสิบแปดโอ้ตอนนั้นมันจะซ่องร้อยหรือซ่องร้อยห้าสิบก็มีอยู่ต้นไม่รู้แต่ต้นไหนแต่วันนี้ว่าจะมาค่ายอยู่ที่ซ่องร้อย เอาเถอะจะจะห้าตังค์พรุ่งนี้จะไป ซื้อบอน นี่เวฟ นี่เข้ามีหัวเห็นไหมจ๊ะ หัวนี่หัวแม่เริ่มเน่าอีกต่างหากนี่แล้วก็เคี้ยวรอบตานี่ลูกเข้านี่ต้นแม่คือใบแดง อันซ่องต้นนี่คือลูกนี่มังกรทองเห็นไหมจ๊ะ นี่แหละเพื่อนๆป้าอ้อยก็นี่แหละวันนี้ก็พามาดูแค่นี้มาดูว่าบอนต้นเล็กๆที่เราเลี้ยงมาแล้วมันไม่โตหรือว่ายังไงเราก็ไม่ต้องคิดไปเอง เราก็ไอ้นี่ทอดดูเลยเพื่อนๆนี่ป้าอ้อยข้อข้ออนุญาตทอดดูแล้วเนาะ ทอดดูนี่เห็นปลาเพื่อนๆมันมีหัว มันมีลูกใช่บอนต้องแปดเดือนแล้วมันจะมายู่อย่างนี้ก็ไม่ใช่เนาะเนี่ยป้าอ้อยก็มีแล้วในนี้ที่ป้าอ้อยมาค่ายก็มีนะโจโฉ เลี้ยงมาจนยุบไม่เคยเปลี่ยนกระถางหรอกแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นฝ้อย <laughs> ฝ้อยแบบนี้เหมือนกันก็วันนี้จะมาค่ายโจโฉก็มาจากต้นแม่ที่ป้าอ้อยเคยมาให้เพื่อนๆดูที่ใบยาวแล้วสวยเชยเลยแล้วมีคนท่ามซื้อด้วยนะ เออท่ามซื้อด้วยป้าอ้อยก็ไม่ได้ค่ายนะจ๊ะ เพราะว่ามันเลื่อเท่านั้นแล้วเอาให้ทำพันธุ์มั้งเถอะค่ายหมดพอดีกัน เอาที่ไหนมาแบ่งปันเพื่อนๆเลยจ้ะ อันนี้คือบอนตี้ของเราเนาะเพื่อนๆนี่โอ้โหนางยักษ์กากนาซุน ได้มาในนามกากนาซุนนี่นี่หัวแม่เขาอยู่นี่รอดเพิ่งจะแทงนี่อันนี้คือลูกเขานั่นเอง ป้าอ้อยก็นึกว่านะเนี่ยนางกากนาซุนจะเป็นรูปร่างแบบนี้นะจ๊ะเป็นบอนใบยาวแล้วก็จะกัดซี่แดงน้ำตาลเข้มๆอันนี้ก็นางกากนาซุน ไอ้หนอบอกไม่ถาสัตว์ตะลุงก็การกานาซุนแต่นี่ป้าอ้อยบอกไม่เคยไม่เคยสร้างถาสัตว์ตะลุง แต่ก็น่าจะเป็นได้มาบอกว่าถ้าไม่งั้นก็เป็นนางกากนาซุนแพงเพราะของมันก็มีแต่เราก็แต่แต่การมันไม่ดำไง เรื่องเราต้องรอดูตอนแก่แต่ต้นแม่มันก็เหมือนจะดำเนาะเพื่อนๆนี่แหละก็เอาที่ว่า ยังไงก็บอนที่เป็นบอนเก่าป้าอ้อยก็ไม่ซีเรียสเพราะป้าอ้อยชอบบอนบอนใบแบบนี้อยู่แล้วมีจุดแดงๆป้าอ้อยจะมีเยอะประมาณนั้นเอาแล้วนะจ๊ะ อันนี้เก็บไปก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถาง ลงพ่อพูนกับอุซ่ามณี นี่อาจจะต้องล้างราก <laughs> จะได้โตไวเมื่ออันนี้ลงไปซื้อใบก้ามปูมาแล้วอ่าวันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยจะมีบอนซี่มาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะ เมื่อเช้าป้าอ้อยส่งไปได้สามสี่ห้าห้าหลังมั้ง เออพอไปสนีครึ่งวันก็เล้งพรุ่งนี้จะส่งทันหรือเปล่าไข่ที่สร้างป้าอ้อยอย่าบ่นได้ไหมข้อเป็นส่งวันจันทร์ได้ป่ะพอพรุ่งนี้ป้าอ้อยว่า ป้าอ้อยก็จะรีบไปห้าใบก้ามปูด้วยแล้วก็จะไปซื้อบอนซี่ อาจจะแพ็คต้นซ่องต้นได้แค่หลังซ่องหลังก็ไม่ว่ากันเนาะจ๊ะ เออแต่วันจันทร์นะแพ็คอยู่แล้วไม่ต้องห่วงจ้ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็จะมี <coughs> บอนซี่มาแบ่งปันนะจ๊ะทุกกระทั่งป้าอ้อยจะขายที่ซ่องร้อยบาททั้งหมดเลยเพื่อนๆมีค่าส่งปกติแหละซ่องร้อยค่าส่งก็เจ็ดสิบกระทั่งเดียวก็เจ็ดสิบซ่องกระทั่งก็เจ็ดสิบสามกระทั่งก็เจ็ดสิบ สี่กระทั่งก็เจ็ดสิบห้ากระทั่งเริ่มไหมจ้ะบวกอีก <laughs> เริ่มหลังไหมแค่นั้นเอง แล้วก็จะมีกระทั่ง <coughs> สิบนิ้วทั้งหมดเลยเพื่อนๆสิบนิ้วป้าอ้อยจะขายที่รวมส่งนะจ๊ะเพราะฉะนั้นป้าอ้อยก็จะมามามาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะ จะมีบางกระทั่ง ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าแพงก็พลาดเลยถ้าเพื่อนๆคิดว่าเอ่อพอไปได้เอาไปแล้วเพื่อนๆเอาไปด้วยความสวยก็ได้ไปทำจำนวนต่อได้ไปแบ่งก็แล้วแต่เนาะเพื่อนๆเนาะเราไม่ว่ากันมาเริ่มที่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งอันนี้มีนามว่านางยักษ์วิชุดาจ้ะนางยักษ์วิชุดานี่เพื่อนๆใส่นี่อันที่จริงเมื่อกี้ก็แดดออกอยู่นะเพื่อนๆพอดีนั่นแหละ <laughs> แค่ชอบมาตอนเย็นมืดอีกเลยเนี่ย เห็นประชัดปะจ๊ะนี่อันนี้คือนางวิชุดายักษ์วิชุดาเหมือนกันจะยักษ์วิชุดาต้นกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาททุกกระถางป้าอ้อยจะขายที่ซ่องร้อยนะจ๊ะเอ้าไม่ได้เอาไอ้นี่มา ซ่องร้อยบาท ต่อไปอันนี้มีนามว่าปีมะโลง ปีมะโลงอันนี้ป้าอ้อยก็ขายที่ซ่องร้อยบาทจ้ะปีมะโลงเป็นบอนใบเตี้ยบอนใบดกอันนี้ป้าอ้อยเลี้ยงนอกตู้นะ เลี้ยงมา สัก เดือนหนึ่งได้แล้วมั้งเนี่ยจนใบไหม้เขาออกมาไหม้ซ่องใบแล้วรอดก็แถงอีกนะไม่ได้เลี้ยงในตู้เลยเนี่ยเลี้ยงตรงนี้เลยนี่นี่ทาดข้างหน้านี่ยกเอามาค่ายเลี้ยงให้มันสวยๆก็เลยมาค่ายวันนั้นใบมันไม่ค่อยสวยเนี่ยเพื่อนๆซ่องร้อยบาทใครที่เกิดปีไม่เกิดปีมะโรงก็เอาได้จ้ะเพื่อนๆจ้า อันนี้มีนามว่ารณพักเพื่อนๆรณพักอันนี้ป้ายแล้วนะ อันนี้รณพักนี่เห็นปะเนี่ยป้ายเลยนะจ๊ะเพื่อนๆดูนี่รณพักต้นนี้ก็ซ่องร้อยบาทจะหมายแยกนอกนะจ๊ะรณพักนี่ใครชอบรณพักหน้านี้ก็ซ่องร้อยบาทนี่เพื่อนๆแล้วก็โจโฉจ้ะเพื่อนๆมีซ้ำต้น มีหัวแบบนั้นแหละนางกากนาสู้แหละรับรองนี่ซึ่งจะไม่กัดซี่ก็ซ่องร้อยบาทเพราะมีซ้ำต้นนี่ต้นเมแล้วก็อาจจะมีนี่ลูกซ่อง ก็ตอนแรกมันมีต้นเดียวเพื่อนๆเลี้ยงไปเลี้ยงมาข้อใบผิวแล้วนะหลอดซี่กัดอย่างเดียวจ้ะโจโฉซ่องร้อยบาทจ้ะโจโฉ ยูตับจีนนะจ๊ะ เป็นบอนที่สวยนะแต่ต้องใช้เวลานี่ไงครองเมือง หนุมานครองเมืองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ <coughs> ซ่องร้อยบาท แล้วก็ซับเซที่จ้ะเพื่อนๆจ้าซับเซที่ใส่แม่พันธุ์แล้วนี่ซับเซที่เพื่อนๆซ่องร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนี่วันนี้ป้าอ้อยจะมาขายที่กระถางซ่องร้อยเนาะ ซับเซที่ ต่อไป อันเนี้ยป้าอ้อยจะจำผิดหรือจะจำถูกว่าก็เป็นไอ้รณพักมันไอ้นี่ เขาบอกว่ามันเป็นรณพักหน้าโบราณนะ ก็เออ ก็ไม่รู้นะป้าอ้อยก็ไม่รู้ถ้าไม่เป็นรณพักก็พีเพกป้าอ้อยนึกออกแหละนึกมาตั้งนานว่ากูมันมีอะไรวะป้าอ้อยขอโทษทีเพื่อนๆบางทีก็อาจจะซับซ้อนแต่มันเป็นบอนยักษ์นี่แหละตระกูลยักษ์เพื่อนๆจ้าเนี่ยทรงทรงใบป้าอ้อยไม่มั่นใจตอนนี้ก็เนี่ยเนี่ยเขามีป้ายอย่างเงี้ยเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ยเขาจะมีป้ายเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนี่นี่เห็นป้ายไหมจ๊ะใบคล้ายๆนกหัสดายุแต่มันมีต้นแม่มันใบมันยาวเพื่อนๆใบมันยาวแต่เนี่ยมันจะห่อๆกระดกขึ้นอย่างเงี้ยข้อใบผิวเยอะด้วย เอาที่รับได้นะจ๊ะเนี่ยถ้าไม่รณพัก แต่ ป้าอ้อยมันก็มีรณพักหน้าโบราณรูปร่างก็จะขายแบบนี้เออแล้วก็มีพิเพก มันนั่นแหละมันตั้งรวมกันเพื่อน ป้ายมันล่น แม่มันเด้งไปเด้งมามันก็เลยงงไม่รู้ต้นไหนไม่ได้จำได้ทุกต้นเพื่อนเออมันไปยุ่รวมกันหมดไงใส่นี้เอาที่รับได้นะจ๊ะถ้าไม่เป็นพีเพก็เป็นรณพักเนาะเพื่อนๆรณพักโบราณอะไรนั่นแหละอ่าซ่องร้อยบาท มีนอนะจ๊ะมาแยกนอนะจ๊ะ อันนี้คือนายมันเพื่อนๆนายมันปืนยาวกัดซี่แล้วแทงรอดไหมใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะอันนี้มีหัว มีหัวนะจ๊ะอันนี้ก็คือซ่องร้อยบาทเหมือนกันนี่เนาะจ๊ะ อ่าพี่เพกพี่เพกหรือรณพักนี้หัวยังไม่ใหญ่นะเพอป้าอ้อยแยกนอนะจ๊ะหมายแยกนอมาจากกอป้าอ้อยเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปไอ้นี้เข้าแต่ถ้าไปเลี้ยงช่วยเลยได้ แต่ถ้าต้นนี้มีแน่นอนซ่องต้นอันนี้คืออินทรชิตหน้าทองเพื่อนๆยังไม่กัดซี่หน้าทอง นี่แต่ใบไม้ซุ่งมาเนี่ยซุ่งปีดเลยซุ่งจักไอ้นี้เลยเห็นไหม เริ่มแล้วนะจ๊ะเริ่มแล้วอินทรชิตหน้าทองเพื่อนๆอินทรชิตหน้าทองต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยเหมือนกัน แล้วก็นายทองเม่น นายทองเม่นมีหัวหรือเปล่าไม่รู้เพราะเลี้ยงมาก็สักพักแล้วแต่มีลูกแล้วใบนี้เรื่องดึงทิ้งได้ไหมข้อดึงทิ้งเนาะอยู่มานานแล้วอือฟุบนี่ นายทองเม่นกอนี้เอ้ากัสซี่ช่วยอย่างงี้ซ่องร้อยบาทมีลูกแล้วนึ่งต้นนี้นะจ๊ะอันนี้คือนายทองเม่น เออนายทองเม่น มันมีนายจันนวดเคี้ยวนายทองเม่น เอาละไอ้กระถางอันนี้เสร็จแล้วนะจ๊ะหมายถึงกระถางห้านิ้วหกนิ้วก็จะมีประมาณนี้ทุกกระถางซ่องร้อยบาท มีค่าส่งที่เจ็ดสิบบาทหลังหนึ่งป้าอ้อยจะใส่ได้ทั้งหมดสี่กระถางเพื่อนๆแล้วแต่ไม่ได้บังคับให้ต้องต้องซื้อสี่หรอกซื้อหนึ่งกระถางก็จ่ายค่าส่งเจ็ดสิบ สองกระถางก็เจ็ดสิบอืมสามกระถางก็นั่นแหละเอาที่เพื่อนๆสะดวกเนาะนี่นะจ๊ะต่อไปป้าอ้อยจะขออนุญาตค่ายกระถางกระถางแปดเออสิบนิ้วเพื่อนๆสิบสิบสิบนั่นแหละ สิบนิ้ว ป้าอ้อยมีอยู่ อ่า มีอยู่อย่างละสี่ห้ากระถางแต่ตอนนี้วันนี้ก็จะมาค่ายแค่กระถางเท่านี้เนาะแล้วก็ไม่ค่ายเลยเด้ จะเก็บเหรอเด้ พอแล้วเด้พอมันหมดแล้ว <laughs> แล้วเลี้ยงแล้วมันมันห้ายาก อันนี้มีนาวนาคราชเพื่อนๆนาคราชนะจ๊ะ อ้อยให้เทียบเอานะนาคราชเทียบ อ่ะเนี่ยให้เทียบกันเนี่ย มันพิษกันนะจ๊ะทรงต้นมันใหญ่กว่ามันไอ้นี้กว่าเนาะเนี่ยเออ มันใหญ่กว่าจ้ะเพื่อนๆจ้า นาคราชอ่ากระถางนี้มีอยู่ซ่องต้นเพื่อนๆมีอยู่ซ่องต้นป้าอ้อยก็ข้อที่เอ่อห้าร้อยรวมส่งกระถางเนี่ยเพื่อนๆ ห้าร้อยรวมส่งจ้ะนาคราชเนาะ มีซ่องต้นแต่เพื่อนๆไม่ต้องกลัวแบบคือได้ใบละคุ้มมากเนี่ย เราเลี้ยงใบตึงใบขนาดนี้ไม่แพงจ้ะ มันเป็นสายแม่พันธุ์แล้วอันนี้ป้าอ้อยข้อที่ ห้าร้อยรวมส่ง เอา ห้าร้อยกลัวแพง สี่ร้อยไม่ได้กำไรสี่ร้อยแปดแปดสิบได้ปะเอาสี่ร้อยแปดสิบเนาะ แบ่งกัน สี่ร้อยก็จะไม่ได้กำไรสี่ร้อยห้าสิบก็ไม่ได้เพราะว่าต้องมีค่าหลังค่านั่นแหละค่าส่ง สี่ร้อยแปดสิบลดยี่สิบแบ่งกัน นาคราชนะเพื่อนๆอันนี้คือนาคราชจริงๆนะจ๊ะให้ดู ให้ดูนะนาคราชไม่มีลูกขึ้นนะจ๊ะ ไม่มีลูกขึ้นอันนี้เข้าแยกนอกมาจากกระทั่งปูนกระทั่งโอ่งมังกรนะจ๊ะเพื่อนๆเขาใส่มาแบบนี้เลยเนาะพอฉะนั้นป้าอ้อยก็ค่ายแบบนี้เลยเอาที่เพื่อนๆรับได้รับไม่ได้ผ่านเลยจ้ะ ผ่านเลยรถ ต่อไปโอ้โหกระทั่งเนี่ยโอ้ยมันหนักมากเลยโอ้ ตู้จะทะลุป่ะเนี่ย นี่น่าจะเป็นดินล้วนๆเลยโอ้โหข้อมือจะหัก ซึ่งต้นจะไม่สูงเท่านาคราชแต่กอกอเน้นๆเนื้อเนื้อนี่คือกอเน้นๆเนื้อเนื้อ อันนี้มีนามว่ามะซูรี่เพื่อนๆได้มาในนามมาซูรี่นะจ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่งาวนะจ๊ะ แล้วลอดแทงไม้เยอะแยะเลยตอนแรกป้าอ้อยว่าจะไม่ค่ายนะกระทั่งเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมันหนักมาก ยังไม่รู้แล้วถ้าป้าอ้อยควักดินออกเพื่อนๆจะว่าไปเนี่ยเมื่อเขาใส่ดินเลยล้วนๆเนาะบอนชาวบ้านนะจะเป็นบอนชาวบ้าน โอ้หนักมากเลย หนักจริงๆหนักไม่ตกเจ็ดกิโลแปดกิโลนี่ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวก็อันนี้คือมาซูรี่ฟอร์มกอกอเน้นๆเลยนะจ๊ะอันนี้คือกอจริงๆกอเน้นๆไม่ต้องท่าม มีหนึ่งมีสองมีสามนั่นแหละห้าหกเจ็ดแปดต้นนั่นแหละจ้ะเนี่ยให้ดูอึ๊บโอ้ยหนัก นี่มาซูรี่ได้มาในนามมาซูรี่นะจ๊ะมาซูรี่จริงๆเพราะว่างาวกวนอูไม่ใช่แบบนี้หรอกงาวของป้าอ้อยมันยาวกว่านี้ มาซูรี่กอนี้ป้าอ้อยข้อที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งเพื่อนๆรวมส่งมันหนัก จะข้อนั่นแหละแล้วก็ไล่ต้นเพื่อนๆข้อที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่ง หนักจริงหนักมาก ห้าร้อยห้าสิบ ถ้าส่งนะจะอยู่ที่หลักร้อยกว่าอยู่ดีนี่อันนี้เนาะมัสซูรี่เพื่อนๆเอาไปก็คือตั้งโชว์ซ้วยได้เลยนะจ๊ะถ้าเกิดใบเรื่องคือตัดใบทิ้งเดี๋ยวเข้าก็มีไม้แล้วเนี่ยลอดแทงมาเยอะมากเลยนี่แทงมาซ้ำสี่ห้าหกลอดแล้วนะจ๊ะเนี่ยให้มันลอดไม้แทง เพื่อนๆนี้เนาะอ่ะมัสซูรี่อึ๊บ เดี๋ยวลุกก่อน ไม่ไหวนะ อึ๊บ หนักเข้าแต่มัสซูรี่เนี่ย ต่อไป อันเนี้ยไม่รู้ชื่อไม่มั่นใจแต่เป็นบอนการดำบอนมีชื่อนะ ไม่ใช่ไม่มีชื่อนะ เดี๋ยวอ่านก่อน โอ้ เขาบอกลูกยักษ์ เขียนผิดเขียนถูกกว่าเนี่ย เขาบอกเป็นลูกยักษ์ไม่รู้ลูกยักษ์ม้วนหรือว่าไส้ผิดหรือว่า อันนี้ไม่น่าจะใช่จำชื่อไม่ได้อันนี้บอนมีชื่อ บอนมีชื่อแต่จำชื่อไม่ได้แล้วมันดำ ดำมืดมืดไปหมดเลยเพื่อนไม่รู้อะไรเนาะ นี่นี่นะจ๊ะ เอาที่หลับได้นะก้านก็ดำแทงลอดไม้มามันก็จะดำดำ ดำดำเขียวๆแดงๆซี่เรื่อยๆอย่างงี้โอ้ยเดี๋ยวก่อน มึงบังเขาอะ <laughs> พอไอ้ยกไม่ไหวอะเดี๋ยวกัน แอบแอบนี่ นี่นะจ๊ะเห็นชัดไหมมีซ่องต้นในนึ่งกระถางเพื่อนๆซ่องต้นในนึ่งกระถางอันนี้ป้าอ้อยข้อที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่ง พอรับมาแพงอยู่เนาะอันนี้รับมาแพงอยู่นี่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งไส้ดำไส้ดาร์กไส้ใบหน้าเพื่อนๆใบหน้า ใบหน้าเมื่อนสุนทรภู ข้อใบสีแดง มีสีแดงเลือบมีสีเขียวมีจุดโอ้ยลายสี กระดูกดำๆอืมการดำปื้ดปื้อดำออกแดงแต่ดำนั่นแหละจะ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่ง โอ้ ปวดท้องเลยยกนะ เสียท้อง ทางสิบนิ้ว อืด อันนี้ปีกินรีกระถางสุดท้ายแล้วที่ป้าอ้อยจะมาค่าย กระถางอื่นจะไม่ค่ายแล้วนะเก็บแล้วเพราะมันใหญ่แล้วมันสูงมากเลย คุณนาที่ได้ไปเป็นยังไงเห็นไหม ปีกินรีกอนี้กอนี้มีซ่อง <coughs> ซ่องต้น สามต้นสี่ต้นลูกมีลูกด้วยฟอร์มกออันนี้ป้าอ้อยข้อที่ห้าร้อยบาทรวมส่งเพื่อนๆกอนี้คือห้าร้อยบาทรวมส่งนะจ๊ะปีกินรีกอนี้เนาะ ข้อที่ห้าร้อยนะจ๊ะคนสวยทั้งไล่รูปหล่อทั้งไล่ ห้าร้อยรวมส่งจ้ากระทั่งสิบนิ้วนะจ๊ะ กระทั่งสิบนิ้วห้าร้อยจ้ะ โอ้โหเอาไปเถอะ กอขนาดนี้ มีลูกขนาดนี้เลี้ยงเองเนี่ยจะได้ขนาดนี้นะเมื่อไรนี่เห็นปะจ๊ะอันนี้นะจ๊ะห้าร้อยรวมส่งเพื่อนๆอึ๊บ อึ๊บ ต่อไปมีหนึ่งกระถาง ถึงซี่จะไม่แดงแปรดถึงซี่จะไม่นั้นแต่ป้าอ้อยก็คิดว่า น้าเก็บน้าเลี้ยงป้าอ้อยไม่มีตังค์นะถ้ามีตังค์จะไม่ค่ายนะกระถางนี้ เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีห้าไม่เจอ ชื่อก็ไม่มั่นใจ แต่ได้มาในนามนี้แต่ป้าอ้อยก็มาเปรียบกับของป้าอ้อยแต่ป้าอ้อยก็มีมีทั้งคู่แหละ ตามชื่อ ป้าอ้อยจะให้ดูใบ เนี่ย จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้เห็นปะ ได้มาในนามกิมิทาเทวีเพื่อนๆ ฟอร์มกอใหญ่อลังการเป็นกอกอที่แบบเข้าเกิดเดี๋ยวก่อนใบ เรื่องดึงทิ้งได้ไหม มีใบเรื่องเดี๋ยวป้าอ้อยตัดทิ้งให้เนาะ เป็นโรคจิตนะเห็นใบเรื่อง <laughs> ชอบดึง ดึงก็ ชอบจริงข้องลูกค้า พอจะส่งก็ตัดใบทิ้งหมด ใบมันเรื่องๆชอบเนี่ยจะ นี่ ดึงออกให้หมด เนี่ยให้ดูกอ กอแน่นมากเลยนี่แน่นกว่าลูกไม้ยักษ์ลูกไม้ยักษ์โอ้โหจะแย้งกันตายอืมค่ายไปแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าอื้อเนาะ อันเนี้ย <coughs> ไม่ใช่ลูกไม้นะมีชื่อ ได้มาในนามนางกิมิถาเทวีเพื่อนๆแล้วใบก็ยาวครอบใบผิวอย่างนี้แล้วเนี่ยใบไม้เข้าพื้นจะมีปลายออกมาหน่อยนึงแบบนี้เนาะเนี่ยไม่รู้ว่ามันไม่ปลายหรือไม่อะไรแต่ป้าอ้อยก็มาเปรียบข้องป้าอ้อยดูอ่ะ มันเมื่อนนิลเส้นก็เมื่อน แต่ได้มาในนามกิมิทาก็คนที่ค่ายให้ป้าอ้อยก็บอกว่าเออได้มาในนามกิมิทาเทวีแต่มองก็เหมือนนิลเส้นป้าอ้อยก็มาเทียบกับป้าอ้อยมันก็เหมือนจริงๆเพื่อนๆมันมีจุดแดงๆงี้แล้วมันก็จะป้ายสีแดงขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เริ่มป้ายแล้วนะจ๊ะ ใบนี้ก็ป้ายน้อยๆเนี่ยด่างน้อยๆนี่ใบไม้เนี่ยเริ่มกัดสีแดงแล้วเพราะว่าอันนี้เข้ายุบแล้วเพิ่งจะเกิดมานะจ๊ะ เข้ายุบแล้วเพิ่งจะเกิดนะจ๊ะ กอนี้ถ้าเกิดใครจะรับป้าอ้อยข้อที่แปดร้อยบาทจ้ะ แปดร้อยบาทเนาะแปดร้อยบาทนี้คือรวมส่งเลยนะจ๊ะนี่ได้มาในนามกิมิทาเทวีถ้าใครไม่มั่นใจก็คือน่าจะเป็นนิลเส้นมันจะมีอยู่สองตัว ซึ่งสองตัวนี้ก็คือห้ายักษ์ทั้งคู่แต่ป้าอ้อยเขียนว่ากิมิทาตามที่ป้าอ้อยได้มานะแต่คนที่เขาค่ายป้าอ้อยเขาก็บอกเขาก็มันมันเหมือนนิลเส้น เขาไม่เคยเห็นกิมิทา แต่เขาบอกอ้อยก็มีกิมิทามันก็เป็นจุดอย่างนี้แหละแต่มันจุดสีแดงอันนี้มันเป็นสีชมพูแดงๆก็เลยไม่รู้ เพราะว่าเขาบอกมันยุบพึ่งโคป้าอ้อยก็เลยไม่มั่นใจ เจ็ด <laughs> เจ็ดแปดร้อยบาทรวมส่งจ้ะเพื่อนๆจ้ากอใหญ่ ถ้าเกิดใครเอาไปขยายก็โอเคเลยได้จำนวนรถ เพื่อนๆนี่กอนี้นางกิมิทาเทวีค่ายในนามกิมิทาเนาะแต่ให้ดูเนี่ยเพื่อนๆให้ดูใบทรงใบใบยาวมาก ใบยาวมากแล้วครอบใบผิวมากเพื่อนๆสวยมากจากกระทั่งนี้ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็ <coughs> มีเรื่องราวดีๆของการทำบอนซี่ใช่ไหมบอนซี่ต้นเล็กต้นน้อยเนาะเลี้ยงมา ก็มีหัวให้ประจะมีหัวแล้วเขาก็มีลูกมีเต้าให้เราก็เลยเออนี่แหละมาให้เพื่อนๆดูเนาะเพื่อนๆเพราะว่าป้าอ้อยก็อยากจะมียักษ์เพิ่มก็สะสมสะสมเรื่อยๆ นี่ก็เลยเอาออกมาอยู่อยู่ในตู้ไม่ได้เรื่องแล้วเดี๋ยวก็จะเอาออกมาเอาออกมาเลี้ยงให้มันอยู่ข้างนอกเนี่ยเห็นปะเมื่อปีปีมะโรงเนี่ย ใครว่าบอนในตู้เอ่อใบ เขาต้องเลี้ยงในตู้ใบจะดกเนี่ยป้าอ้อยก็มาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงมาเป็นเดือนเลย ใบไม่เห็นทิ้งสักกระใบแท่มแทงรอดด้วยเห็นปะเพราะว่าเขาเป็นที่ใบดกมันอยู่ที่เราเลี้ยงเนาะลืมไม่รู้สิแล้วแต่ เอาที่รับได้ เอาละจ้ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะขอขอบคุณแจ้งใจฝากเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนเก่าทุกๆคนเลยเนาะอ่าขอบคุณจริงๆขอบคุณแจ้งใจที่ยังไว้วางใจเอ่อ <coughs> เอฟบอนซี่ของป้าอ้อยมาเนาะถ้าเกิดป้าอ้อยทำสิ่งใดผิดพลาดป้าอ้อยก็ขอโทษด้วยนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีมีความสุขนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า